สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในวิดีโอนี้ท่านผู้ชมจะได้เห็นวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำเข้ากับถังน้ำแบบนี้และก็วิธีการต่อท่อของถังน้ำผมบอกได้เลยนะครับว่าติดตั้งได้ง่ายกว่าที่คิดซะอีกนะครับขอให้ท่านมีความรู้พื้นฐานช่างเพียงเล็กน้อย นี่เป็นปั๊มน้ำที่ผมนำมาใช้ในงานนี้นะครับปั๊มน้ำวอลรัสตราแมวน้ำหรือว่าสิงโตทะเลเป็นแบรนด์ชั้นนำจากไต้หวันใบพัดที่เป็นตัวสร้างแรงดันนั้นมีสามใบนะครับเรียกว่า multi-stage จะทำให้แรงดันน้ำนั้นสูง วัสดุที่เป็นโลหะทั้งหมดจะใช้เป็นสแตนเลสเกรด เอส ยู เอส สามศูนย์สี่ ปั๊มตัวนี้ทำงานเป็นแบบระบบออโต้จะใช้การควบคุมเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์มันจะทำงานได้แม่นยำกว่าการใช้ pressure switch แบบกลไกตัวอย่างเช่นถ้าหากมีน้ำน้อยถ้าเป็นปั๊มแบบกลไกมอเตอร์จะทำงานหนักเพราะว่าจะมีการตัดต่อเป็นช่วงๆตลอดเวลาแต่ปั๊มตัวนี้ถ้าพบว่าน้ำไหลน้อยจะยังคงทำงานอยู่แต่ถ้าเซ็นเซอร์ตรวจสอบว่าไม่มีน้ำเลยภายในสองนาทีมันจะหยุดการทำงาน สำหรับมอเตอร์ของปั๊มน้ำรุ่นนี้จะมีการติดตั้งสิ่งที่เรียกว่า Thermal Overload Protection ก็คือมันป้องกันมอเตอร์ไหม้ในสภาวะที่ทำงานผิดปกติเมื่ออุณหภูมิสูงเกิน ห้าสิบห้า องศาเซลเซียสมันก็จะตัดการทำงานนะครับเป็นการป้องกันปั๊มเสียหายและป้องกันมอเตอร์ไหม้ เราจะไม่เห็นช่องทางของลมหรือว่าใบพัดแบบทั่วไปเพราะว่ามันไม่มีใบพัดนะครับเขาใช้วิธีการระบายความร้อนด้วยน้ำมาผ่าน ส่วนต่างๆของปั๊มแล้วก็ปล่อยออกไปจึงทำให้ได้ประสิทธิภาพของการทำความเย็นลดความร้อนและที่สำคัญนะครับทำให้มีเสียงเงียบไม่มีเสียงรบกวนจากการหมุนของใบพัดเลย ในตัวปั๊มมี silver ion ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียทำให้น้ำสะอาดขึ้น เราจะวาง ให้ตรงกับท่อน้ำดูดน้ำออกด้วยนะครับฝั่งนี้จะเป็นท่อจ่ายน้ำของปั๊มตัวนี้นะครับเราก็เลือกได้ว่าเราจะให้จ่ายน้ำด้านบนด้านล่างเราก็ย้ายเพลทแล้วก็เอา ข้อเกลียวมาไว้นะครับอันนี้ ผมต้องการให้น้ำออกด้านบนแล้วก็วกลงที่เกลียวเพราะฉะนั้นผมจะต้องหมุนปั๊มให้อยู่ในลักษณะนี้ ผมประกอบเฉพาะส่วนที่เป็นข้องอ เก้าสิบ องศาไว้ก่อน แล้วจากนั้นจึงนำไปประกอบกับข้อต่อด้านทางน้ำออกที่ตัวปั๊มที่หน้างาน ปลายด้านล่างจะต่อกับยูเนียน การติดตั้งยูเนียนก็ทำให้มีผลดีตรงที่เราสามารถถอดปั๊มออกไป maintenance ออกไปซ่อมแซม หรือเคลื่อนย้ายโดยที่ไม่ต้องตัดท่อ ทั้งยูเนียนและข้องอข้อต่อต่างๆ มีแถมมาให้นะครับ สิ่งที่ผมหาเพิ่มเติมก็คือท่อ หนึ่ง นิ้วเท่านั้นเอง ในส่วนของฝั่งน้ำเข้าจะมีสิ่งที่เราต้องหาเพิ่มเติมก็คือ ข้องอ สี่สิบห้า องศาตัวนี้ ท่อ หนึ่ง นิ้วตัดความยาว สิบสาม เซนติเมตร
ตำแหน่งท่อน้ำเข้าอยู่ด้านบน น้ำออกอยู่ด้านล่าง สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือต่อตรงเกลียวนอกแบบนี้นะครับ ต่อกับยูเนียน แล้วก็ต่อกับบอลวาล์ว
สำหรับฝั่งน้ำเข้าก็คือส่วนที่อยู่ด้านบนนั้น เราสามารถเอาท่อประปามาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยมีลูกลอยทำการปิดวาล์วน้ำเมื่อน้ำเต็มถัง ส่วนปั๊มจะทำหน้าที่ดูดน้ำจากในถัง สร้างแรงดันและก็ปล่อยน้ำออกมาทางช่องทางน้ำออกช่องข้างล่างนี้ ด้านน้ำออกผมเอาบอลวาล์วมาติดที่ตัวปั๊มแทนนะครับ เพราะว่ามันสะดวกกับผมเวลาผมจะ test ปั๊ม ถ้าผมอยากรู้ว่าปั๊มตัดหรือเปล่า ผมก็เพียงแค่ปิด บอลวาล์ว ปั๊มก็จะทำงานแล้วก็ตัดตามสเปคก็คือทำงานไป หก วินาทีตัด แต่ถ้าไม่ตัดคราวนี้เราก็รู้ว่าเกิดการผิดพลาดอย่างเช่นมีขยะอยู่ทั้งท่อส่งหรืออะไรต่างๆ จะได้แก้ไขทุกอย่างก็พร้อมที่จะทดสอบทำงาน ผมเปิดน้ำจากประตูน้ำของประปาหมู่บ้านเข้าบ้าน นี่มิเตอร์หมุนแล้วนะครับ และที่สำคัญเราอย่าเพิ่งเสียบปลั๊กนะครับ ในตอนนี้ถอดปลั๊กออกเสียก่อน ในการเริ่มต้นใช้งานครั้งแรกเราจะต้องเติมน้ำในช่องนี้เสียก่อนนะครับ ท่านอาจจะใช้น้ำ ขวดลิตร ประมาณสองขวด ก็เต็มแล้วนะครับ ปิดปลั๊กเกลียวอุดขันให้แน่น ปิดวาล์วน้ำขาออก แล้วก็ทำการเสียบปลั๊ก ตอนนี้ปั๊มจะทำการสร้างแรงดันสักพักหนึ่ง ผมเปิดน้ำที่ก๊อกน้ำเอาไว้นะครับ แต่จะเห็นว่ายังไม่มีน้ำไหลออกมา เพราะว่าผมปิดน้ำที่ช่องทางออกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวสักครู่ให้ปั๊มสร้างแรงดันประมาณสัก หนึ่งนาที เอาละครับ ตอนนี้ได้เวลาเปิดวาล์วในฝั่งน้ำออก เดี๋ยวเราจะดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เปิดแล้วครับ โอ้ได้ยินเสียงน้ำไหล โอ้มีน้ำมีน้ำออกทางฝั่งโน้นแล้วครับ โอ้ออกแรงด้วย ว้าว โอ้ น้ำออกแรงมาก โอ้กระเด็นใส่กล้องเลย โอ้แรงมากๆแรงมากๆถ้าผมปิด เดี๋ยวผมจะปิดฝั่งนี้ ที่ก๊อกน้ำค่อยๆหยุดไหล และเราก็ได้ยินเสียงปั๊มทำงานไปประมาณหกวินาที จากนั้นมันก็จะ ตัด การทำงาน ถือว่าเป็นการทำงานที่ปกติครับ ฝาครอบมาปิดแบบนี้เสียงที่น้อยอยู่แล้วเนี่ยก็ดังเบาลงไปอีกเยอะเลยนะครับผมเอาไมโครโฟนเข้าไป ไว้ใกล้ๆนี่ ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงดังฮึงเบาๆแค่นั้นเองนะครับถ้ายืนห่างนี่แทบไม่ได้ยินเลยเรียกว่าไม่รบกวนเพื่อนบ้านและก็ไม่รบกวน สมาชิกในบ้านด้วยท่านอาจจะสงสัยว่าการที่ครอบฝาแบบนี้ลมเข้าไม่ได้ปั๊มจะไม่ร้อนหรือ คำตอบคือปั๊มไม่ร้อนแน่นอนเพราะว่าปั๊มรุ่นนี้ไม่ได้ระบายความร้อนด้วยอากาศแต่ใช้น้ำในการระบายความร้อนถึงแม้ว่าจะเป็นปั๊มตัวเล็กหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์แต่ค่าเฮดของมันไม่ธรรมดาเลยนะครับค่าเฮดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมตรหมายความว่าเราสามารถใช้กับบ้านหนึ่งชั้นสองชั้นได้อย่างสบายๆเหมาะสมเพียงพอกับบ้านที่มีสมาชิก สี่ห้า คนประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้ามีสมาชิกมากกว่านี้หรือบ้านที่มีหลายชั้นเช่นสามชั้นสี่ชั้น แนะนำว่าให้ท่านใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่น WQ สี่ร้อย บี ก็จะได้แรงดันน้ำที่สูงกว่าเหมาะกับบ้านที่มีสมาชิกหลายๆคนแต่ท่านผู้ชมกรุณาเช็คราคาจากตัวแทนจำหน่ายล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนตามโปรโมชั่นนั่นเองครับมีจำหน่ายที่ Home Pro หรือจะสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ทางช่องทางเว็บไซต์ Walrus Pump ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ Walrus ยังมีปั๊มน้ำอีกหลายรุ่นเพื่อตอบสนองการใช้งานตั้งแต่ ระดับครัวเรือนเกษตรกรรมจนถึงธุรกิจหรืออุตสาหกรรมถ้าท่านสนใจสามารถติดต่อสอบถามทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมลาไปก่อนสวัสดีครับ